สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคมพันตุลากันค่ะคลิปนี้มาดูการคั้นส้มดอกผักคันจองค่ะใส่น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะใส่เกลือสามช้อนโต๊ะ ลงมือคั้นเลยค่ะ นี่ค่ะคั้นเลยค่ะ คั้นส้มดอกผักคันจองแซ่บแซ่บเลยค่ะพี่น้องเนี่ย ไปคั้นกินเบิ้งเด้อค่ะเด้อ สูตรโคมพันค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ คลิปนี้มาฟังเพลงกับโคมพันธุ์นะคะ เป็นเพลงที่โคมพันธุ์ประพันธ์ขึ้นมาด้วยตนเองค่ะ วันนี้จะร้องเพลงสระออกค่ะเชิญรับฟังได้เลยค่ะ เอ อา อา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  คือสระออก เอ อา อา คือสระออกครูไม่อยู่แล้วอย่าทะเลาะครูไม่อยู่แล้วอย่าทะเลาะ สระเอนั้นมานำหน้าสระเอนั้นมานำหน้าสระอานั้นนะจงรีบมาเร็วไวสระอะจงมาทันใดจงรีบวิ่งไปเดี๋ยวไม่ทันสระอา เออาและสระอะ เออาและสระอะจึงจำไว้นะนั่นแหละสระออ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  สระอเป็นสระเสียงสั้นผสมระหว่างสระเอสระอา และสระอะค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เอฟ ซี ค่ะคั้นสองนาทีก็พอแล้วค่ะล้างด้วยน้ำดื่มสะอาดแล้วปรุงรสได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ล้างด้วยน้ำดื่มสะอาดเสร็จเรียบร้อยใส่เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายสามช้อนโต๊ะเลยค่ะ ชูรสหนึ่งช้อนชา ใส่น้ำเข้ามาค่ะพี่น้องน้ำแช่ข้าวใส่ลงไปเลยค่ะนี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ คั้นส้มดอกผักคันจองค่ะนี่ค่ะสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องโคมพันตุลากันค่ะขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยค่ะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องเลยค่ะทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะผักคันจองที่อยู่ตามนาเราเราก็นำมาล้างให้สะอาดแล้วก็นำมาคั้นส้มได้เลยค่ะพบกับครูพันธ์ได้ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ